ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การอบรม นะครับ ก่อนอื่นที่ผมอยากจะขอแนะนำนิดนึงก่อนว่าทุกคนคิดว่าทุกคนคงรู้จักกีฬายิงปืน IPSC อยู่แล้วนะครับ ทีนี้ทางการอบรมกฎกติกานี้นะครับ จริงๆแล้วในจุดมุ่งหมายของมันเนี่ยมันสำหรับการทำงานเป็นกรรมการ ซึ่งเราเรียกว่า อาร์ โอ หรือซึ่งย่อมาจาก Range Officer นะครับเจ้าหน้าที่สนามที่ควบคุมการแข่งขันของของการกีฬายิงปืนประเภทนี้ และในปัจจุบันนี้นะครับทางทาง ในในไทยเราเองนะครับ สมาคมที่ขึ้นที่ขึ้นตรงกับทางสมาพันธ์ IPSC โลกอย่างเป็นทางการก็คือสมาคมกีฬายิงปืนรณยุทธ์แห่งประเทศไทยนะครับที่ย่อว่า ที เอช พี เอส เอ ซึ่ง มีการก่อตั้งเป็นตั้งแต่เป็นชมรมจนเป็นสมาคมจนกระทั่งได้เป็นแห่งประเทศไทยขึ้นอยู่กับการกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นหนึ่งสมาคมพูดง่ายๆคือตอนนี้เป็นสมาคมกีฬายิงปืนแห่งที่สาม นะครับของของทางการกีฬาแห่งประเทศไทยเขา ต่อจากเป้าบิน ทุกวันนี้ก็เลยจะมีสมาคมกีฬายิงปืนแห่งประเทศไทยซึ่งมีมานานแล้วแล้วก็ สมาคมกีฬายิงปืนเป้าบินแล้วก็ตอนนี้เราคือสมาคมกีฬายิงปืนรณยุทธ์แห่งประเทศไทย ตัวสถาบันผู้ตัดสินกีฬายิงปืนรณยุทธ์ เดิมซึ่งอิงนะครับซึ่งอิงมากับตัวสมาคมมาโดยตลอดก็เลยได้เป็นแห่งประเทศไทยคู่ขนานโดยเฉพาะกับสมาคมโดยปริยาย นะครับซึ่งตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางฝ่ายของพัฒนาบุคลากรของการกีฬาแห่งประเทศไทย นะฮะซึ่งเราต้องจัดอบรมอย่างนี้ต่อเนื่อง เพราะว่าเขาก็ตรวจสอบผลงานของการทำงานของของของทางเราเนี่ยอยู่ตลอด นะครับ ตัวสถาบันผู้ตัดสินนี้เริ่มก่อตั้งมาจริงๆเนี่ยก็คือ หลังหลังจากเรามีสมาคมเนี่ย ก่อตั้งมาประมาณ ยี่สิบ กว่าปี แต่ว่าตัวสถาบันผู้ตัดสินเนี่ยเริ่มเป็นเป็นเข้าโครงที่เป็นสถาบันเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสอง นะครับ โดยเราต้องเชิญ มิสเตอร์ชิปปิดูเพลย์ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นเป็นเหมือนกับผู้คุมหมดเลยของภาคพื้นทางด้านนี้นะครับ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้อาวุโสของทางสถาบันไอล่า นะครับ ไอล่าก็คือสถาบันที่ทาง International เขาสถาบันกรรมการตัดสินของอินเตอร์เขา นะเราเชิญเข้ามาเนี่ยเพื่ออบรมแล้วก็ก่อตั้งเป็น เอ็น อาร์ ไอ Thailand เป็นครั้งแรกในปี สองพันสอง นะครับผมเองผมก็รับผิดชอบมาแนะนำแนะนำตัวเองเลยแล้วกันว่าเป็นเป็นประธานสถาบันผู้ตัดสินกีฬายิงปืนรณยุทธ์แห่งประเทศไทยคนที่สอง นะครับต่อจากคนแรกคนแรกตั้งแต่ปี สองพันสอง คุณชลทิศชนบุญยเดชนะครับซึ่งได้ลาออกไป แล้วก็ ผมก็รับผิดชอบตั้งแต่ มาสองปีแล้วนะครับตั้งแต่ได้เป็นแห่งประเทศไทยแล้วก็ มีการพัฒนาต่อเนื่องกันมา อย่างนี้โดยตลอดนะครับ ทุกคนนี้รู้จักกีฬายิงปืน IPSC แล้วใช่ไหมฮะ รู้จักนะครับโดยโดยพื้นฐานคร่าวๆทีนี้ คิดว่ามีสักกี่คนที่ตั้งใจว่ามาอบรมเพื่อเพื่อทำงานเป็นกรรมการ ผมขอนิดหนึ่งเพราะว่าแนวแนวในการอบรมเนี่ยมันจะมันจะเน้นต่างกันมีกี่คนครับยกมือนิดหนึ่ง ถ้าเป็นกรรมการยกมือมาสิบคน โอ้ ตอนนี้เยอะนะ <laughs> ปกติอบรมสามสิบคนนี่ได้สองคนสามคนนะครับที่ที่เรียนมาทำนอกนั้นก็คือเพื่อรู้กฎเกณฑ์กติกาแล้วก็เป็นนักกีฬานะครับผมตีตีเข้ามาอย่างนั้นเลยเป็นเป็นเป็นนักกีฬาก็ทำนะครับ โอเคครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอเริ่มเรื่องเรื่องการอบรมเลยนะครับแล้วก็แนะนำคร่าวๆเกี่ยวกับสมาคมแล้วก็แล้วก็ทางสถาบันผู้ตัดสินแล้ว นะฮะ อันแรกคือขอบเขตของการสัมมนาอบรมผู้ตัดสินกีฬายิงปืนรณยุทธ์นะครับอันแรกคือจุดประสงค์ จุดประสงค์อันแรกเลยคือเพื่อรู้จักการเป็นผู้ตัดสินกีฬายิงปืนรณยุทธ์ นะฮะอันนี้คือคือจุดมุ่งหมายตั้งแต่ต้นเลย อันที่สองคือเข้าใจวิธีการออกแบบสนามยิงปืนแบบรณยุทธ์ได้อย่างถูกต้องปลอดภัยเพราะว่าในในกฎ นะครับในกฎกติกาในเล่มที่ผมแจกให้ไปเนี่ยมันจะมีวิธีการออกแบบสนาม นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นข้อบังคับกฎเกณฑ์ ของสมาพันธ์กีฬายิงปืนรณยุทธ์ นานาชาติเอ่อ IPSC นานาชาตินะฮะ สมาพันธ์ IPSC นานาชาติเนี่ยเขากำหนดมาเป็นกฎเกณฑ์เนี่ยเพื่อให้เป็นรูปแบบตายตัว ในการจัดมาตรฐานของสนามไม่ว่าจะเป็นลีเจียนในประเทศไหนๆก็จัดเนี่ยจะต้องใช้แนวทางการออกแบบอันนี้เหมือนกันหมดซึ่งในรายละเอียดเดี๋ยวทางคุณศรีสิทธิ์จะจะแนะนำไปโทษทีผมลืมแนะนำคุณศรีสิทธิ์นะครับ ว่าที่ร้อยตรีศรีสิทธิ์ถอดทองสุขซึ่งเป็น รองประธานฝ่ายอบรมนะครับ เดี๋ยวจะมีตอนช่วงบ่ายเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องมี รองประธานอีกคนหนึ่ง นะครับคือคุณเจษฎาแผ่ระยะเนี่ยจะมาช่วย อันนั้นจะเป็นจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องคิดคะแนนนะครับจะมาบรรยายให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องการคิดคะแนนต่างๆหลักการนะครับ ข้อต่อไปนะครับคือ เพื่อให้เข้าใจกฎกติกาและวิธีการตัดสิน อันนี้เนี่ยครับผมขอเน้นเลยว่ามันไม่ได้เป็นประโยชน์เฉพาะการเป็นกรรมการอย่างเดียวแต่ว่าในแง่ของการเป็นนักกีฬาเนี่ย ควรจะที่จะมาทำความเข้าใจกฎเกณฑ์นี้ด้วยเพราะ ถ้ามีปัญหาอะไรในการยิงการเข้าไปตรวจเช็คเป้าเช็คคะแนน นักกีฬาจำเป็นต้องรู้ด้วย นะครับ เพราะว่า กีฬาประเภทนี้คือมันอยู่ด้วยความปลอดภัยเป็นหัวใจอันแรกเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจในเรื่องความปลอดภัยต้องเข้าใจในเรื่องกฎกติกาของมันซึ่งซึ่งซึ่ง ทำ จะนำไปสู่การยิงที่ปลอดภัยการแข่งขันที่ปลอดภัยทั้งกับตัวเองและผู้อื่น นะครับผู้ร่วมแข่งขัน อันนี้คือนักกีฬาเนี่ยควรจะเข้าใจกติกาและวิธีการตัดสินด้วย คือวิธีการตัดสินก็ต้องรู้ว่า อาร์ โอ เขาตัดสินอย่างนี้ถูกไม่ถูก นะฮะควรจะต้องรู้ ควรจะต้องรู้เราทำอย่างนี้ถูกไม่ถูก ไม่เข้าใจกฎเกณฑ์แล้วเนี่ยโดน ดี คิว กันไปเยอะมากเยอะเยอะแล้วในอดีตนะครับในในแบบเป็นนักกีฬาก็ควรจะมาอบรม นะครับ ข้อที่สี่ต่อมาคือเข้าใจสิทธิหน้าที่และทางการปฏิบัติของผู้ตัดสิน ผมเพิ่มนิดนึงเลยว่าของนักกีฬาด้วยนะครับต่อเนื่องจากข้อเมื่อกี้ แล้วก็ข้อถัดมาคือสามารถสอบผ่านการเป็นผู้ตัดสินกีฬายิงปืนรณยุทธ์นะครับในพรุ่งนี้เราจะมีเรื่องสอบสอบนี่มันจะเป็น ข้อสอบมาตรฐานของทาง ของทางไอราเขาทางทาง สถาบันผู้ตัดสินนานาชาติ นะครับซึ่งเพิ่งจะตอนผมเข้ามารับหน้าที่เนี่ยเพิ่งจะเริ่มแปลเป็นภาษาไทย ก่อนหน้านั้นนี่ทุกคนที่ อาร์ โอ รุ่นเดิมภาษาอังกฤษหมด นะครับต้องนั่งแปลกันข้อต่อข้อนะครับเราต้องเพิ่งจะแปลแปลเป็นภาษาไทยเมื่อเมื่อปีปีก่อนนี้เองนะครับ ข้อถัดมาสุดท้ายคือการสมัครเป็นสมาชิก เอ็น อาร์ ไอ และระดับขั้นของผู้ตัดสินอันนี้เดี๋ยวจะรายละเอียดจะจะพูดต่อไปนะครับคือเราจะมีการขยับขั้นไปเรื่อยๆในในจากสถาบันซึ่งอยู่ในภายในประเทศคือ เอ็น อาร์ ไอ ไปจนถึงเป็น ไอ อาร์ เอ นะครับ International Range Officer Association นะครับซึ่งจะมีระดับขั้นคะแนนสะสมเนี่ยไปเรื่อยๆคือเปรียบเสมือนฟีฟ่าของฟุตบอลนะครับ ไอ อาร์ เปรียบเสมือนฟีฟ่าของฟุตบอล นะครับ จุดประสงค์ของ ไอ อาร์ แล้วก็ เอ็น อาร์ ไอ นะครับ มีคนถามตอนต้นเมื่อกี้ว่า อาร์ โอ ย่อมาจากอะไรนะครับนั่นคือ Range Officer นะครับ อาร์ โอ กำเนิดขึ้นเพื่อสนับสนุนและเป็นโครงสร้างพื้นฐานของการยิงปืนแบบ Practical Shooting นะซึ่งด้วยเหตุนี้เราจะมี International Range Officer Association คือ ไอ อาร์ นี่อยู่ แล้วก็มี National Range Officer Institute เอ็น อาร์ ไอ ซึ่งมีไปอยู่ทั่วทุกประเทศที่เป็นสมาชิก นะครับแต่ว่าต้องมีการอบรมก่อนนะถึงจะตั้งเป็น อาร์ ไอ มาได้ ซึ่งทั้งสององค์กรก่อตั้งขึ้นมาเพื่อสร้างสรรค์และแต่งแต่งตั้งและดูแลเจ้าหน้าที่การแข่งขันต่างๆนะครับ จุดมุ่งหมายหลักนะฮะตามหลักการของ Range Officer เนี่ยคือเป็นการรับประกันว่า IPSC Range Officer ได้รับการฝึกอบรมอย่างดีมีคุณสมบัติที่เหมาะสมและมีการเตรียมพร้อมที่ดีเยี่ยมตามมาตรฐานเดียวกันทั่วโลก โดยองค์กรเหล่านี้ นะครับ อันนี้เป็นมาตรฐานเดียวกันหมดในการอบรม นะครับถ้าสอบผ่าน วงเล็บไปก่อนว่าถ้าสอบผ่าน จุดมุ่งหมายของการอบรมเนี่ยเพื่อช่วยการแข่งขันนะครับจะมีคุณภาพที่ดีไม่ได้เลยถ้ามีมีการจัดการที่ไม่ดี ด้วยเหตุนี้เองเจ้าหน้าที่ทุกคนในโลกจะมีความภูมิใจที่ได้เป็น Range Officer อันนี้ ผมได้สัมผัสนะครับทุกคนที่ อาร์ โอ ของเราแล้วรวมทั้งในระดับ ไอ อาร์ เนี่ยที่ได้ไปแข่งขันในต่างประเทศเนี่ยจะเข้าใจในเรื่องจุดนี้ดีเพราะทุกคนนี่เป็นเหมือนพี่น้องกันหมดเลยทุกคนเราจะใช้คำเรียกว่า brother and sister นะครับในในองค์กรของของ ไอ อาร์ ในการตัดสินที่ต่างประเทศในการแมตช์ในระดับภูมิภาคแมตช์ ระดับโลก World Shoot นะครับ ทุกคนจะมีความสนิทสนมมีความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็มีการติดต่ออะไรต่างๆพวกนี้นี่เหมือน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 ญาติพี่น้องสนิทกันมาก Range Officer ทุกคนมีความภาคภูมิใจที่ได้ทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กับเพื่อน Range Officer ด้วยกันทั่วโลกนะครับและภาคภูมิใจที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งขององค์กรเจ้าหน้าที่ของ IPSC นะแล้วเราก็ขึ้นกับสถาบัน สมาพันธ์ IPSC โดยตรง สำหรับ จุดประสงค์และจุดมุ่งหมายของ ไอ อาร์ เอ นะครับ International Range Officer Association เนี่ยคือสร้างมาตรฐานสากลในการฝึกอบรม Range Officer นะครับโดยรวมก็พูดไปแล้ว ข้อสองแนะนำแง่มุมในการทำงานที่จะนำไปสู่ความปลอดภัยในการแข่งขัน นะครับความปลอดภัยนี่คือหัวใจอันดับต้นเลยของการแข่งขัน IPSC แนะนำกฎกติกาในการแข่งขันและองค์ประกอบสำคัญในการออกแบบสนามที่ได้มาตรฐาน นะครับ เรื่องการออกแบบสนามที่ได้มาตรฐานผมได้เกริ่นไปแล้วเดี๋ยวเราจะพูดถึงรายละเอียด นะครับต่อไปแต่ว่าอันนี้นี่คนที่จะทำหน้าที่ออกแบบสนามถึงได้ต้องผ่านการอบรม นะครับอย่างน้อยสุดต้องผ่านการอบรมเพราะฉะนั้นในชมรมต่างๆที่มาขึ้นแล้วก็ขอให้เป็น match sanction กับทางสมาคมนี่ถึงได้ ต้องขอว่าใครเป็น Range Master นะครับเพราะ Range Master ที่ส่งชื่อมาจะต้องผ่านการอบรมจากการเป็น อาร์ โอ ด้วยจากจาก เอ็น อาร์ ไอ ในประเทศนั้นๆนะครับถึงแม้จะเป็นแมตช์เลเวลสองหรือเลเวลหนึ่งก็แล้วแต่แมตช์แมตช์ระดับ ชมรมหรือหรือว่าแมตช์ ภายในประเทศนะครับหรือเลเวลหนึ่ง เลเวลทู มันยิ่งนานาชาติยิ่งแล้วเลยเพราะเราต้องส่งชื่อเนี่ย ไปให้กับทางทางสมาพันธ์เขา sanction ก่อนว่าใครเป็น อาร์ เอ นะครับ เอ่อต่อมาคือให้ความช่วยเหลือต่อภูมิภาคต่างๆในการจัดตั้งองค์กร National Range Officer นะครับ ไอ ราจะเป็นคนที่ที่ที่ให้ความช่วยเหลือตรงนี้ อย่างเช่นว่าตอนที่เราก่อตั้ง เอ็น อาร์ ไอ ทีนี้ผมเรียนทราบว่าเราก็ต้องขอตัว ไอราเข้ามาเพื่ออบรมให้เรา แล้วเสียหัวละหัวละร้อย ยู เอส ดอลลาร์ นะครับที่เขามาอบรมไม่รวมค่าใช้จ่ายอื่นนะฮะแต่ว่าค่าอบรมเฉยๆแล้วก็ทางเราเอง เมื่อปีก่อน ก็เรา ขอได้ได้ได้รับการร้องขอจากทางลาว region ลาวเนี่ยให้ไปช่วยอบรมเพราะเขาต้องการจะก่อตั้งสถาบันเหมือนกัน นะครับเขาเป็นได้เป็น region หนึ่งของ IPSC เมื่อ สองปีก่อนแต่ยังไม่มีสถาบันผู้ตัดสินเป็นของตัวเอง ทางทางทางเราเองเราก็ต้องขออนุญาตไปทาง ไอรานะครับว่าเราไปอบรมให้ลาวได้ไหม เขาก็ อนุญาตมาแล้วนะครับรู้สึกว่าจะไม่ไม่เดือนหน้าก็ก็เดือนถัดไปผมจะต้องไปอบรมเพราะว่าผลัดมาตั้งแต่ปีก่อนแล้วนะครับ ก็ข้อต่อมานะครับเผยแพร่จดหมายข่าวประจำเดือนอันนี้อันนี้คงเป็นรายละเอียดที่ว่าทางทาง เอ็น อาร์ ไอ เนี่ยได้รับข้อมูลต่างๆพวกนี้ เป็นประจำเดือนอยู่แล้วนะครับ ดำเนินการจัดการให้ทีมงานเจ้าหน้าที่นานาชาติที่ได้รับการแต่งตั้ง นะครับดำรงอยู่อันนี้เกี่ยวกับเรื่อง การคงสถานะ นะครับการคงสถานะแต้มต่างๆของการที่เป็นระดับกรรมการตัดสิน นะครับซึ่งเป็นหน้าที่ของไอร่าอย่างหนึ่ง ให้การรับรองเจ้าหน้าที่สากลอันนี้อย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าพอแต้มทางไอร่ามีหน้าที่ที่จะรับรองตรงนี้ว่าเป็นระดับขั้นต่างๆไปว่าสามารถทำงานในแมตช์ใหญ่ใหญ่ขึ้นไปจนกระทั่งถึง World Shoot นะครับต้องสะสมด้วยประสบการณ์และแต้มที่ที่ที่สะสมจากการ ตัดสินนะครับประสบการณ์ในการตัดสินพูดง่ายๆให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนในการแข่งขันระดับ สาม สี่ และเลเวลห้า นะครับเพราะ สาม สี่ ห้า เนี่ยเป็นระดับที่เราจะต้องขออนุมัติ พอออกแบบสนามเสร็จต้องขออนุมัติไปทางสมาพันธ์ IPSC เนื่องเป็นจากเป็นการแข่งขันระดับนานาชาติแล้ว นะครับที่ระดับ สี่ ห้า ซึ่งเป็นระดับภาคพื้นทวีปกับระดับโลกชิงแชมป์โลก จะเราจะเลือกตัวเจ้าหน้าที่ อาร์ โอ หรือ ไอ อาร์ เอ เนี่ยไม่ได้เลยทางโดยเฉพาะหน้าที่ ไอ อาร์ เอ International เนี่ยเพราะว่าทาง ไอ อาร์ เอ ทางทาง ไอ อาร์ เอ ใหญ่เนี่ยเขาจะเป็นคนคัดเลือกมาเอง ส่งชื่อมาเองว่าใครจะได้ทำตัดสินในในแบบนี้ นะครับเราจะมีเลือกในระดับในระดับผู้ช่วยของในสนามคือระดับ เอ็น อาร์ โอ ไอ เท่านั้นเอง แต่ระดับสามเนี่ยยังอยู่ในการตัดสินใจของของประเทศนั้นๆที่จัดแข่ง ถึงจะเป็นแบบนานาชาติแต่ว่าประเทศนั้นจะเป็นคนคัดได้ว่าจะเอากรรมการใคร นะครับ ให้คำแนะนำและสร้างมาตรฐานที่ได้รับการรับรองขั้นต่ำและจัดทำแผนงานประจำปีสำหรับ IPSC Official อันนี้ก็เป็นทางไอร่ากับทางสมาพันธ์เขา นะครับให้การช่วยเหลือเพราะว่าแต่ละปีมันก็จะมีปฏิทินมาว่าแมตช์ แต่ละอันจะเอาใครเข้าไปตัดสินแต่ระดับนี้ในในแมตช์ระดับ สี่ ห้า นะครับในระดับภาคพื้นทวีปกับระดับชิงแชมป์โลก